การประชุมคณะกรรมการแพทยสภาครั้งที่ หกทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประจำเดือนมิถุนายน ในวันนี้คือวันที่ สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีวาระสำคัญ คือการพิจารณาหนังสือยับยั้งมติลงโทษ ผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรม ของคณะกรรมการแพทยสภา จากสภานายกพิเศษแห่งแพทยสภา วาระนี้มีกรรมการแพทยสภาเข้าร่วมประชุมจำนวน หกสิบแปด คน จากจำนวนกรรมการแพทยสภาที่มีสิทธิ์ลงคะแนนทั้งสิ้น หกสิบเก้า คน ได้พิจารณาการยับยั้งมติแพทยสภาของสภานายกพิเศษ มีมติด้วยคะแนนเสียงเกินกว่า สองในสาม ของคณะกรรมการที่มีสิทธิ์ลงคะแนนทั้งคณะ ยืนยันตามมติเดิมของคณะกรรมการแพทยสภา เมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กระบวนการต่อไป แพทยสภาจะออกคำสั่งบังคับตามมติ และแจ้งให้ผู้เกี่ยวข้องได้ทราบต่อไป นี่คือเอกสารที่จะแจกให้กับสื่อทุกท่านนะครับ ก็จะได้นำไปเผยแพร่เราจะได้เข้าใจตรงกัน